เจรจาภาษีทรัมป์ยังไม่จบปิดดีลสิ้นปีนี้สหรัฐไทยซื้อเครื่องบินพลังงาน นางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประกาศว่าวันที่ 26 ตุลาคม 68 ปีประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาจะสรุปผลแถลงการณ์ซึ่งเป็นกรอบแนวทางที่จะเดินหน้าเจรจาจัดทำความตกลงการค้าต่างตอบแทนที่จะส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าและสร้างสมดุลทางการค้าโดยตั้งเป้าหมายสรุปผลเจรจาปลายปีนี้ เจรจาจะเสนอให้คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีและรัฐสภาพิจารณาเห็นชอบก่อนลงนามความตกลงกับสหรัฐเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไป นางสุภจีอธิบายว่าการเจรจาจะเป็นกรอบแนวทางที่ใช้หรือร่วมกันต่อไปและเป็นการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะเดินหน้าเจรจาจัดทำความตกลงการค้าต่างตอบแทนบนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่มั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว นางสุภจีอธิบายเติมว่าการเจรจาจะช่วยส่งเสริมบรรยากาศทางธุรกิจและสร้างความมั่นใจให้ผู้ประกอบการและนักลงทุนรวมทั้งเสริมสร้างโอกาสทางการค้าและการลงทุนระหว่างกัน ด้านนายนันทพงศ์จิรเลิศพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า สนค. กล่าวว่าการเจรจายังคงมีอยู่และยังไม่จบสิ้นส่วนการคงภาษีตอบโต้ไทยที่ 19% จะทำให้การส่งออกสินค้าไทยข้ามขอบเขตของคู่แข่งได้ดีขึ้น นอกจากนี้การเจรจาจะส่งเสริมผลประโยชน์ร่วมกันทั้งด้านภาษีมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีการค้าบริการการลงทุนเศรษฐกิจดิจิทัลกฎถิ่นกำเนิดสินค้าและการป้องกันการหลบเลี่ยงอากรการจัดซื้อเชิงพาณิชย์รวมถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจร่วมกัน